อีกแล้วนะโต๊ะ
นี่ปนินอันนี้ปนิน
อันนี้ไป
กล้อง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 
จังหวะกล้องเปิดอยู่พอดีเลย
อืม
กราบสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้าน้ามิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างน้อยก็พา เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้าน้ามาอยู่ที่ แก่งกระจานนะครับผมเพชรบุรี มากันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานกลางตอนกลางวันนะเงียบ ก็มาตีตื้นได้ตอนกลางคืนนะครับผมเมื่อคืนก็พอได้ตัวอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายนะผมมันค่อนข้างจะมืดเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับ อ่าวันนี้ก็ว่าจะย้ายไปหมายไอ้ ริมฝั่งนะครับผม วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็เช่นเคยครับผมเหยื่อโต๊สบางหอมตาลนะครับผมวันนี้มากับเจ้าของเหยื่อเองด้วยครับผม
ออกไลฟ์สด สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นักตกปลาหน้าดินทุกท่านครับผม เดี๋ยววันนี้จะมันขนาดไหนรอชมครับผม อ่าโอเคครับ ไปดูปลาไปดูปลา ดูปลาพาไปต้นพาไปดูปลาหน่อยเร็ว
เดี๋ยวมากันนะต้นครับผมน้าต้นกำลังถ่ายวิวบรรยากาศยามเช้าอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับนี่ครับโหดูสีหน้าสีตาครับเมื่อคืนนี่เสือคำรามมั่งสิงโตลงป่ามั่งช้างมามั่งเดี๋ยวอะไรปูนปานปูนปาน
บรรยากาศยามเช้านะครับผม โอเคครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ วันนี้ก็เป็นของน้าหนึ่งนายพรานริมฝั่งนะครับผม อุปกรณ์หน้าดินเนาะ โอเคครับวันนี้ก็มาลุ้นรับชมกัน
ภาพหัวกันเลย
ว่าจะ มี size trophy size ใหญ่ๆสวยๆให้เพื่อนๆพี่ๆนะๆรับชมกันหรือเปล่านะครับผมลุ้นรับชมกันครับผม
เมื่อวานก่อนเหยื่อปลอมดีมากเลย
ครับผลงาน โอ้ย
นะ ใช่ ได้ไปได้กระสูบไปสามสิบตัวได้ไหม
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเลยครับผมก็มีกระสูบมายังไงไม่รู้เมื่อคืน ตรงนี้อีกกระชังหนึ่งครับผม
อยู่หมายไหนเนี่ย
นี่ครับ เจ้าของหมายอ่านาเอกนะครับผม นาเอกเออ
ไม่รู้ละเอียดแล้ว
เอสอีกแล้วเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
นาเอกครับผม ติดต่อมาได้ที่เบอร์
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเรื่อยเลยนะ
นี่ก็พอกันไม่ค่อยหนาว
เบอร์อะไรครับ
ขอเบอร์หน่อยครับนาเอก
ศูนย์แปดหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวผมย้ายหมายก่อน
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สามเจ็ดแปด
โอเคครับผมยังไงก็ติดต่อสอบถามทาง
เออน่าไปว่ะ
นายเอกได้ครับผม
ครับ
ผมย้ายหมายก่อน
ก็ครับผม ตอนนี้ก็ย้ายหมายมาเรียบร้อยนะครับ แล้วนะครับโอ้ยลิ้น ก็เป็นหมายหน้าดินนะครับผม
บรรยากาศแม่งดีกว่าเยอะเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
แล้วดูวิวเลย วิวมันสวยกว่าเยอะมองไปข้างหน้าเลยนะ
แปดโมงกว่า
ดูสวยกว่า
นะ
แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับผม
วิวเขาวิวอะไรมันสวยตรงนี้
ก็มาดูสภาพหมายนะครับผมได้ตีเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
มองแบบ ไอ้นู่น นี่เรามองมาเราไม่รู้เป็นเวิ้งแบบน่ากลัวอะ
เก้าคัน ของผมออกฝั่งบาขวาแล้วตีชิดป่าหญ้านู่นนะครับผม
มองไปข้างนอก มองริบริบตาเลยนะ ที่เราอยู่บนแพอะ
แล้วโต๊ะก็นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด
ริบตา
เจ็ดคันนะครับ
ช่างน้อยร้อยคัน
เฮ้ย
นะโต๊ะอะไรนะนะโต๊ะร้อยหมายเหรอ <laughs> ย้ายอีกแล้ว
โอ้โห
โอเคครับสำหรับหมายอ่า ริมฝั่งนะครับผมก็มาลุ้นรับชมกันครับผมหมายหน้าดิน
พามาดูกันทุกหมายอ่ะ
อืม
หมายแพเป็นยังไงหมายหน้าดินเป็นยังไง
เอาง่ายมาพิสูจน์ให้ได้นะดูว่าเออหมายไต๋เอกอ่ะ กินยังไง โอเคครับผม
สวัสดีครับนะนะ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมง ยี่สิบนาทีนะครับ ก็ยังเงียบกริบอยู่เลยครับผม ก็ลุ้นกันอีกคืนนึงครับผม ถ้าพรุ่งนี้ดูลักษณะแล้วก็อาจจะถอยนะครับผม พรุ่งนี้เช้าก็อาจจะถอยถ้าดูอาการเย็นนี้ถ้าไม่กินก็ พรุ่งนี้เช้าก็เปิดแนบเลยครับผม
เออไอ้โดนมันก็ออกไปเลยนะ
อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะผมตะวันตกทางโน้น ผมก็มองหาอยู่คันไหน เทียนนะครับ เมื่อกี้ลอกออก ศูนย์จุดห้า ครับ
ทำงาน
ทำงานแล้ว อีกแล้วนะตุ๊ด
อันนี้ปนินอันนี้ปนิน
อลินไป
กล้อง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 
จังหวะกล้องเปิดอยู่พอดีเลย
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ด้วย
นี่หรือตะเพียน โอ้โห สี่จุดห้านะครับ
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วตัวเดินเข้าไปนอนเลย
ใช่ไหมพี่น้อย
เพียน เพียน
นี่อีกแล้ว
เพียนกดอีกแล้วพี่น้อยได้วัด
ขอโทษพี่ขอโทษ
หืมมาแล้วพี่น้อย
ไม่เขกเลยอ่ะ
จะลงกดแล้วเปล่า
ลงไปไม่สู้เลยใช่ไหม
ตะเพียนหรือเปล่า
ตะเพียนหรือเปล่า
มาเขกอยู่ข้างหน้า
เคกอยู่ข้างหน้าตัวอีกไหม
ย้อนนะดิ ตะเพียนแล้ว
ตะเพียนแล้ว
ผมเทก่อนเลยอ่ะ
อีกไหมอีกไหม
อ่าของหนูก็เลย
นี่
เดี๋ยวเอ้ยเอาลอกโยนน้ำตูดเลย
ตีใกล้ได้ปะ
จิ๊บจูเลย
อีกไหม
เฮ้ยทำไมมันต้องไปซ้ายด้วย
ถ้าตีแล้วกินทำไง ถ้าหนูได้ปลานิลทำไง
เขียนไทยดีนะ
น้อยล้างขึ้นแล้ว
อ่ะโห
ไส้เดือนไม่มีเลยเหรอตาย ฮะ ไส้เดือน ไส้เดือน เอามาตกกันเหรอ
ลากขึ้นแล้วครับ
วันอาทิตย์ไหนไส้เดือน หายากกันนะไส้เดือนตอนเนี้ย
โอ้บ้าดันโลอ่ะ
ตัวสวยอยู่ครับ เพียนดันโลเลยครับ
ไหน
ไม่ใช่ตะเพียนแล้วครับอย่างเงี้ย ชัวร์เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อัดอัดเข้ามาครับอัดเข้ามา
ลงไปลงไปเล่นข้างล่าง
ไม่ดึงถอยดึงถอยดึงถอยอย่างเดียว ดึงถอยก่อนดึงถอยก่อนให้มันเลยไปยากก่อน เลยแล้วอ้าว อุ้ย ดูคันครับโอ้โห ปลาตั้น นินเลยครับอย่างเงี้ย โขกไหมนะรถโขกเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ตะเพียนด้วยครับ อี อ่าเดี๋ยวเราขอ ขอจับไอ้นี่นี่ให้นะตัวก่อนครับ ออกไปซ้ายแล้วใช่ไหม ต้นเอามือสวิง ไม่ใช่ผมเป็นมือสวิงเอง
ดู
นั่นโทรศัพท์อีกแล้ว ทิ้งโทรศัพท์เลย
โน่นโน่นเขาทิ้งโน่น ผมทิ้งโทรศัพท์เลย
สายต่อเยอะนะครับนะต้นอัดอัดเข้ามา ต้องยกคันไหนรอด อ๋อมาแล้วครับมาแล้ว ปลาอะไรครับอืมมาลุ้นกัน
เบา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  อย่าเพิ่งเดินต้นอย่าเพิ่งเดิน
ศูนย์จุดห้า ด้วยเนาะ
โอ้โหเฮียโดนนั่นอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
หลิว
โดนทุ่นมาดิ
ทุ่นหลิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยมาลูก
มันดึงคันมาดิ
ชันปะ
เอาถึงคันนี้ถึงคันนี้
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อันนี้
นิ้นเลยนะครับอย่างเงี้ย
โบ
เอาหลุดแล้ว
เบ็ดใครอ่ะพี่ต้น
เบ็ดตะโต๊ดอันนี้
เบ็ดหนูเหรอ
เบ็ดตะโต๊ดเบ็ดตะโต๊ด
น่าจะสองอ่ะลักษณะเนี้ยกดจะลากออกอ่ะ
สองว่า
ลากไปมาอีก
สวาย
หื
อะไรอ่ะ
สวายเหรอ
ให้คนหนึ่งที่ตกนะ
ยี่สกมั้งไม่ยี่สกกระนวลจันทร์
สวายยัดแม่
เฮ้ยปรากฏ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 ใหญ่
กูกด
มีสวายด้วยเหรอ
กดใหญ่กดใหญ่ กดใหญ่ กดครั้ง
กดค้างกดค้าง
หางแดงด้วยอ่ะ
ของแท้ยัดแม่
โอ้ยอ่ะ
กดมา
เอ้ยโหกดเหลืองกดเหลือง
ได้กดแดงแล้วเฮีย
กดเหลือง
กดเหลืองครับ
สองโล
โอ้โหประมาณสองโลบวกได้อะสองบวกสองโลได้ นะขึ้นมาฝั่งก่อน
เข้าแล้ว
อะไรอ่ะพี่ต้น
กดกด กดเหลือง
ก็ปลานิล
อืม
อ้าวนะโต๊ะจับ
ไอ้สัตว์มันจะไม่หาหาไม่เจอเลยยังไงวะ
ยกปลาโชว์หน่อย
บอกแล้วหัวชิปอะอย่าใส่ปลาปดเยอะ <laughs> ไอ้กดชอบกู
กิปเปอร์
หูใหญ่มาก
เดี๋ยวให้นาโต๊ะจับปลาโชว์ครับ
เอาเลยพี่น้อยจับเลย
เฮ้ยเจ้าของเหยื่อดิ
ศูนย์จุดห้า โอ้โหดูตัวดิ
โอ้โห
โอ้โห โคตรใหญ่อะ นี่ โอ้โหื
ห มเต็มท้องไข่เต็มท้องแล้วมั้งเนี่ยผมว่า
โอ้โหดูดิ ใช่ไข่เต็มท้องอ่ะโอ้ดูเป็นตัวหน่อยเดียวเอามันอยู่
โอ้โห โอ้โห
ศูนย์จุดห้า
สุดยอดครับเหยื่ออะไรครับ
ปังหอมตาลนะโต๊ดครับผสมหอมตกตาลทำงาน
เอ้ยทำงานแล้วครับผม
เอ้ย
รู้จักไหมวัยรุ่น
อืมวัยรุ่นรู้จักหรือเปล่าปังหอมตาลนะโต๊ดนะครับ ลงมาเร็ว
อ้าว
โอเค
มาแล้วครับอุ้ยตัวแรก
มันกินคืนเนาะ หือ ปรากฏ
ขอโทษอีกแล้ว
ปลากดไม่ใช่ปลานิลนะ
เออนึกว่าปลานิลขึ้นน้ำ
โอ้ไม่ใช่ปลานิล
ปรากฏครับผม
ตัวใหญ่
เหยื่อโต๊สปังหอมตาลครับผม กับอะไรนะ
<coughs> หอมตกตาล
ผสมหอมตาลครับผมที่ไวเขียว
<coughs> ไป เฮ้ยระวังพี่น้อย กด
ตัว
เฮ้ย
เฮ้ยดีๆนะ
เอ้ย
ควันประกบอยู่
ตะเพียน
ควันประกบ
เฮ้ยปักกินปักกิน ขึ้นน้ำแล้ว ไปดีว่ะ
สวยนะหมายเนี่ย
น้ำไหนวะเนี่ยไหน
โอ้ยเหยื่อปรากฏเขาก็ไม่ขายแล้วไม่ได้ขายแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาดูแล้ว
เหมือนจะเป็นปลานิลว่ะ
ปลานิลเปล่าพี่น้อย
ยินเปล่า
ปลานิลเหรอพี่น้อย ปลานิลหรือเปล่า นิลเหลือกด
เดี๋ยวเราดูชีพก่อน
เหมือนกดเหมือน
นิน
ไอ้กด
นิน
นิน
ไอ้กด
โคตรอีกแล้วอ่ะ
กดแล้วเฮ้ย
ใช่เหรอไอ้กดหรือไอ้เพี้ยนไอ้เพี้ยนไอ้เพี้ยน
เทียน
เพี้ยนใหญ่ โอ้ยตัวดิ
โอ้
ตะเพียน
พี่น้อยกัดแล้ว
ไม่ถึง
เออดูตัวดิหู
ไอ้ โอ้โหเอาขึ้นข้างบนดีกว่า เสี่ยงอย่าเสี่ยงตัวใหญ่ขนาดนี้
ดันโล
ดู
ดูดันโล
เอาละโต๊ะยกโชว์กล้องหน่อยครับ
เดี๋ยวครับ
ขอปั้นเหยื่อก่อน
ปลา ขันวางให้เต็มลานไปหมดแล้วครับ โอ้โหเวลากินก็บันเทิงจริง ไม่เอาเหอะ
อืมสายใหญ่
เออถ้าอย่างเมื่อวานเนี่ยโอ้โห
สายเล็กเฮ้ยนี่มาอีกแล้ว
เอา
อยู่ว่า
คันไม่โฟ คันไม่โฟคันไม่โฟ
ตัวดิ
จับไม่ทัน
เพียน โอ้โหตะเพียนแก่งกระจาน หวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวาดเจี๊ยบ
อ่ะพี่น้อยก็ปิด
กดตัวแดงข้างบนเลยครับ ตัวแดงข้างบน เช้ามานี้ก็รัวๆอยู่ครับผมแต่เป็นปลากระมังนะปลาตะเพียน เอาวันสุดท้ายแล้วครับผมลุ้นกัน โอ้ปลาสร้อยกดอย่างสวยเลยเนาะ ปลาอะไร
สร้อยนกเขา
ปลาสร้อย
สร้อยหางจุด
อืดแน่เลยเนี่ย
<laughs>
จริงนะเนี่ยเป็นเล่นไป
ก็โอเคครับตอนนะตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงสามสิบนาทีนะครับผม ก็เก็บอุปกรณ์เก็บเบ็ดอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือคนของ ขนขึ้นรถนิดหน่อยครับผม ก็มาสรุปผลงานกันนะครับผมพอดีจะไปหมายไหนนะครับนะโต๊ะ
เอ่ออ่างไม้นวลครับเราจะเข้าไปดูที่อ่างไม้นวลว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าทางนั้นเขาติดต่อมาให้เราไปดูสถานที่ไปดูอะไรไว้ในสัปดาห์หน้าที่เราจะไปทำคลิปกันนะครับเดี๋ยวทริปนี้ก็เป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนสำหรับหมายพี่เอกนะครับผมสั้นๆนะครับแล้วก็ย้ายหมายหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูรีวิวหมายนะครับผมผลงานปลาโดยรวมเนี่ยอาจจะ
ใช่ครับผม
ไม่ได้มากมายนะครับแต่บรรยากาศได้แน่นอนนะครับแล้วก็สถานที่รีวิวให้เรียบร้อยแล้วทางเข้าห้องน้ำไฟอะไรยังไงนะครับตีจุดไหนนะครับพื้นหน้าพื้นเป็นยังไงฝั่งไหนติดฝั่งไหนไม่ติดนะครับเดี๋ยวรอดูกันครับผม
โอ้
สำหรับหมายพี่เอกก็จบทริปไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูปลาโดยรวม
ต้องแซกนะครับ โอ้โห คือพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวไตเอกยกกระชังนั้นก็ได้
ยกไปทางโน้นเลยพี่ ต้นถือกล้อง
มามา เอา
กดมากดใหม่ตัวบน
มานะ นะ
กดยัง
อ๋อเนี่ยของนัโต๊ะตั้งได้แล้วเหรอ ตั้งเป็นแนว เฟรมสิบหกอ่ะ
ไปอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูบน
ปลากินกลางคืน
บกแล้วกันครับ
โอ้โห หนักว่ะ
แทบไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ยกไม่ขึ้นแล้ว
ได้กลางคืน
โอ้โหดู
ดูไปทางนี้นี่ <coughs> โคตรตะเพียน
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อ่ะ
ใช่ผมเมื่อคืนตะเพียนกินยับ
กินยับเลยครับผมตะเพียนไม่ใช่ตัวเล็กๆ
กินดีมากเลยแต่
เนี่ยเนี่ยปลากดตัวไปเลย
นะครับนี่
ไอ้นี่ใหญ่
อืม
นี่ก็ปรากฏ
ผลงานโดยรวม
คือผลงานโดยรวมสองวันสองคืนนะครับผมวันนี้วันนี้ไม่ได้นับนะครับผมคือวันนี้ก็แทบไม่ได้ตัวเลย
ครับกินข้าวแล้วก็กลับเลยนี่ครับหมายไตเอกยังไงติดต่อนายเอกได้เลยนะครับแพ
ครับผม
ลุงแหลมนะครับหรือหมายลุงแหลม บ้านภูเข็มหรือโรงเรียนภูเข็มปักหมุดโรงเรียนภูเข็ม มาได้เลยนะครับผม
โอเคครับนะนะผลงานก็เท่าที่เห็นนะครับผม ก็ถือว่ากินรัวๆอยู่นะกลางคืนนะกลางวันก็ค่อนข้างจะเงียบ ก็อาจจะเป็นที่สภาพอากาศนะครับผมหรืออาจจะเป็นแบบว่าอะไรสักอย่างนะเนาะของในน้ำ เอาแน่เอานอนไม่ได้ที่เราตามหาปลานิลไม่เจอนะครับผมหานางฟ้าไม่ได้นางฟ้าไม่ตกสวรรค์ครับวันนี้ ก็โอเคครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับไม้ไอ้กับเหยื่อโต๊สปังหอมตาลกับ และอุปกรณ์นายพรานริมฝั่งนะครับผมและก็ หมายไตเอกนะครับผมหรือ อ่าอะไรหมายลุงแหลม fishing นะครับผม อ่าพิกัดหมายก็พิมพ์ไปหาที่ว่าโรงเรียนอ่าบ้านพุเข็มนะครับผม แล้วก็เลยไปโรงเรียนไปนิดนึงก็ถึงไอ้ทางเข้านะครับผมก็จะมีป้ายอ่าลุงแหลม fishing อยู่นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับช่างน้อยนะครับผม เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างน้อยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมทริปหน้าทริปต่อไปผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะนะติดตามรับชมและให้กำลังใจกับช่างน้อยด้วยนะครับ โอเคครับทริปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อยเขาจัดการ
จากไปกับบรรยากาศยามสายนะครับผม